เคเข้าสู่บทเรียนเปิดหน้าแปดสิบสี่หรือยัง เปิดเลย
เปิดแล้วครับ
โอเค
แล้วครับ
อ่าที่二十เอ้ยที่三第十二课บทที่สิบสองนะลูกนะดูที่รูปภาพนะคะ หัวเรื่องเขาบอกว่า你干什么นะ你干什么
หน้าแปดสิบแปดใช่ไหมครับ
แปดสิบสี่
อู้
อ่ะเป็นคำถามหนีกั้น什么กั้นแปลว่าอะไรนะ
อืมบอกคนพามาแต่เด็กๆนะ ครับ
พ่อเราบอกว่าถ้าเกิดว่า
กั้นแปลว่าอะไรลูกกั้นแปลว่าอะไร
ถ้าเกิดว่าพ่อจริงๆพามาก็จะมาได้นั่นแหละ
กันแปลว่า
ก้านเลยก้านแปลว่า
กั้นไม่ให้ผ่านไป
ก้าน
กั้นเหมือนกับจั่ว
ไม่ใช่คะก้าน
อ๋อผมรู้ผมรู้
อ๋อ
ทำ
ทำหรือเปล่าคะทำ
อ่าทำคุณทำอะไร
ทำใช่ครับทำ
นะคะ
คุณทำอะไรอยู
เธอทำอะไรอ่ะนะคะ
่
มาดูดูรูปภาพผู้ชายกับผู้หญิงสองคนคุยกัน
อะไรอยู่
เรียนอยู่
ใครกับใครคะ มีเจียฟูกับ
เอ่อเจีย
อัน
อัน
ฟูกับแอนนี่
หนี
อ่าเจียฟูกับอันหนีนะคะเจียฟูก็ ก่อนเข้าประตูดูในวงเล็บลูก เขาบอกว่าเจียฟูอ่ะอยู่หน้าห้องเคาะประตูนะคะเคาะประตูอยู่หน้าห้องอันหนีก็คือตอนนี้อยู่ที่หอพักอันหนี เห็นไหม
แอนนี่
อ่านคือเล่าเรื่องให้ก่อน ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่หน้าห้องอันหนีเคาะประตูอยู่นะคะ เจียฟูก็ถามว่าอันหนีใช่吗
แอนนี่กำลังทำอะไรอยู่
อันนี้ อยู่อันนี้อยู่ไหม
อ่าใช่แอนนี่
อ๋อเหรออ๋อใช่อยู่
ไม่อยู่ไหม
อยู่ไหมอันนี้อยู่ไหม คะ
แอนนี่อยู่ไหม
แอนนี่อยู่ไหมถ้าจะถามว่าฟุกอยู่ไหมพูดว่าไง เอาชื่อคน
เอ่อ
พี่ฟุกใจมา
ตามด้วย
ฟุกใจมา
ใช่
พี่ฟุกใจมา
มา
ได้มา
อ่าฟุกใจมาชมพู่ใจมาใช่ไหมคะ
ปันปันได้มาปันปันได้มา
ใช่ปันปันใจมา
ต้องเป็นโอริโอได้มา
เอาไปเลยลี่เอาไปเลยเอาไปทั้งหมดเลย
โอเค
เราซื้อได้มา
พอ
เล่
เราซื้อได้มา
อ่าพอแล้วพอแล้วนะคะพอแล้วอันนี้ก็เปิดประตูแล้วก็บอกว่า
เปล่า อยู่ในถุงบิ๊กซี
อ่ะ เจียฟูฉิงจิ้นนะเจียฟูฉิงจิ้นเจียฟูเชิญเข้ามาแล้วก็บอกว่าจั่วจั่วแปลว่าอะไรลูก
จั่วแปล
จั่วแปล
จั่ว
ว่า
ว่า
จั่ว
นั่ง
จั่วแปลว่าอ่านั่งนะคะเชิญเชิญเข้ามาแล้วก็เชิญนั่งเจียฟูก็บอกว่าเชี่ยเสีย
เชื่อเสีย
ขอบคุณ
อ่าเชี่ยเสีย
ขอบคุณ
เย่เสีย
ขอบคุณนะคะ
เรา
你怎么了
你怎么了？
เธออะไรนะ
你怎么了อ่าเห็นเห็นเห็นผู้หญิงทำหน้ามุ้ยอยู่เห็นไหมคะ你怎么了เธอเป็นอะไรไป
เป็นอะไร
เธอเป็นอะไรนะคะ怎么了เป็นสำนวนนะลูกนะหนูจำไว้นะคะ ใช้ถามเพื่อนเธอเป็นอะไรอ่ะนี่怎么了ชมพู่怎么了ฟุก怎么了จริงๆ怎么了อย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อผมเป็นคนครับ
อ่ะ เขาจะ
คนไม่ผอม
คนไม่ผอม
เขาบอกว่า เดี๋ยวครูก็บอกว่า好像不太高兴
หก
好像อ่านตามเราคือ好像มือชี้กับไอหนังสือด้วย好像
เห่า
好像
好เจี้ยเซี่ยง
เสี่ยง
不太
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 高兴
高兴。
高兴
好像不太高兴
太高兴。
啊不太高兴。
อ่า好像แปลว่าเหมือนจะนะคะแปลทีละขั้นลูก好像不太แล้วก็เกา ซิ่ง好像แปลว่า ช่วยกันแล้ว
ข่าวเสี่ยง
好像
好像แปลว่า好像แปลว่า
好像。
เป็นไรไหมหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่สิ
อ่าเหมือนจะนะเหมือนจะ
เธอเป็น เหมือนจะ
เหมือนจะปูไทยแปลว่าไม่เลยนะ
ไม่เป็นไรปะ
เอ่อไม่ ไม่เป็นไร
ไม่ค่อย เกาซิ่งแปลว่า
สูง เอ้ยไม่ใช่หมายถึง
ดีใจ
ดีใจอ่าเหมือนจะไม่ค่อยดีใจไม่ค่อยสบายใจนะคะเกาซิ่งจะแปลว่าดีใจหรือสบายใจ
ใจ
เหมือนจะไม่ค่อยดีใจเลยไม่ค่อยสบายใจเลยเห็นไหม
อืม
อันนี้ก็บอกว่า我有点想家อ่านตามมาคือ我有点
我有点
我
有点
有点
我有
想家
我
อ่านตาม
呃有
有点想
有点
家。
我有点
ค่ะ 想家
我有点想家。
我有点想家。
อ้าว แปลว่าอะไรจริงๆแปลได้ไหมลูกจริงๆ
我有点想家。
อ่า有点แปลว่าไปหน่อยนิดหน่อยเสียงเจียแปลว่าเสียงแปลว่า เสียงแปลว่า
คิดถึง
อ่าคิดถึงเลยคะเจีย
บ้าน
เออคิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน
ฉันคิดถึงบ้านนิดหน่อย
ฉันคิดถึงบ้าน
เออนิด
แป๊บนะครับ
นิด
หน่อย
ขอตัวเดี๋ยวมา
ไม่เอา ไม่ต้องขอแล้ว
อ่าต่อไป เดี๋ยวครูก็บอกว่า ถามว่าเสียงเจี้ยเหรอ เสียงเจี้ยเหรอคิดถึงบ้านเหรอนะคิดถึงบ้านเหรอ ต่อไป อ่านจริงๆลองอ่านตัวต่อไปให้
ยกบ้านมาหลัง
อ่านตรงบรรทัดเสียครูให้ฟังหน่อยแล้วจริงๆเจียงเจียนเราเล่าอะไรต่อครับได้ไหม
อะไร เสียงเจอ ทิ้ง อี
一会儿
หัว จิน อะไร
音乐
จินเย่
怎么样
เกิดมาย่าง
อ่า想家了听一会儿音乐怎么样ชมพู่แปลหน่อยลูก
คะ
แปลชมพู่แปลหน่อยแปลประโยคที่จริงอ่านเมื่อกี้
เอ๊ะเมื่อกี้นี้ซินอ่านอะไรนะคะ เมื่อกี้นี้ไปปิดปิดเปิดเปิดพัดลมอยู่
เสียฟูอะค่ะเสียฟูเสียงเจีย了听一会儿音乐怎么样
ฮะ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวครู มือ
เสียงเจีย了เห็นไหมเสียงเจีย了บรรทัดรองสุดท้ายอ่าดูของเราคือนะ
อ๋อ เสียงเจี๊ยคิดถึงบ้าน
เจอยัง แล้วเหรอใช่ไหมคะมี question mark อยู่คิดถึงบ้านแล้วเหรอแล้วก็อะไรคะทิ้งอีหัว音乐怎么样
แล้วเหรอ เอทีทีนี่แปลว่าอะไรนะคะจำไม่ได้อีกแล้ว
อ่ะช่วยกันได้ไหมสามคนที่เหลือโป๊กกับ
ไม่เป็นไรครับ
โป๊กกับปันปัน
ไม่ต้องช่วยก็ได้
อ่ะช่วยกันแล้วฟุกฟุกช่วยหน่อยลูก
ให้ Google ช่วยได้ไหมครับ
ฮะ
ไปเข้าห้องน้ำมา
ช่วยอะไรนะครับ
อ่ะมามาพร้อมกัน ทิ้งอีหัว音乐หาทิ้งอีหัว音乐ก็คือว่าฟังดนตรี สักหน่อยสักครู่
เพราะไหม
ฟังดนตรีสักหน่อยสักครู่เจินมาย่างเป็นยังไงบ้าง
อืม ฟังดนตรีและทำการบ้าน
อย่าพูดแทรกนะ
ครับ
เจินมาย่างเป็นยังไงบ้างนะคะเจินมาย่าง อ่าฟังดนตรีสักหน่อยเจินมาย่างเป็นยังไงบ้างนะคะเจินมาย่างเป็นไงบ้าง ฟังดนตรีสักหน่อยเป็นไงบ้างอันนี้ก็บอกว่าหาว อ่าตอบรับคำว่าหาวหาวแปลว่า
ง่วง
ฮะ หาวแปลว่าโอเค
หาว หาว
เหมือนเป็นการตอบรับค่ะโอเคดีเลยนะคะโอเค咱们听着音乐นะคะ咱们听着音乐พวกเราฟังดนตรี นะคะพวกเราฟังเพลงแล้วก็เหลียวเหลียวเที่ยวปะเหลียวเหลียวเที่ยวปะนะคะ โอเคนะ พวกเราฟังดนตรีฟังเพลงแล้วก็พูดไปด้วยปะนะคะพวกเราฟังดนตรีฟังเพลงแล้วก็พูดคุยกันไปด้วย ทันไหมลูก
ครับ
ใครไม่ทันยกมือถาม
อะไรนะครับ พวกเราพูดคุยฟังดนตรีไปด้วย
อ่าพวกเราฟังดนตรี พูดคุยกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวนะปันปันโอเคไหม ไหน ปันปัน ให้รับนะ
โอริโอ
กินโอริโอแอบกินโอริโอเหรอฮะ
เออลีโอ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวอ่านตามเหล่าซือนะคะอ่านตามเหล่า
ไม่
อ่านตามเหล่าซือให้พร้อมอย่างพร้อมเพรียงกันเดี๋ยวครูกับอันหนีเขาคุยกันนะคะ อันหนีใจมา
เดี๋ยว
อันนี้จ่ายมา
อ่านตามลูกอ่านตามอันหนีใจมา
แอร์ดีได้ปะ
那你在吗？
อ่ะ姐夫请进
เจีย
全部
เดี๋ยวฟู请进
ฟู
坐
请
จั่ว
做，
谢谢
เตียสิ
谢谢。
谢谢，
啊อย่าพูดยัง
เสียเสีย
谢谢
เสียสิ
谢谢。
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 你怎么了
你什么？
你怎么了？
你怎么了？
好像不太高兴
好
好像不太
心
เอาใหม่ช้า
不太
高
ช้าช้าช้าๆ好像
高兴。好像
好像
下
不太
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 高兴
高兴。
高兴。
高兴，
อ่าพูดให้กระฉับกระเฉงลูกพูดอย่างนี้มันง่วงจริงๆนั่งดีๆครับไม่นั่งแบบนั้นลูกนั่งแบบนั้นเดี๋ยวง่วงเออ
好兴不太高兴。
ต่อไป我有点
我有点
我有点
有点
想家
想家，
点呀，
我有点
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 想家
想家，
点
两家。
อ่า想家了
停电了。
呃，点见了。
อ่ะ
这
ต่อไป听一会儿音乐
呃，
เอาใหม่听一会儿
听一会儿。
听一会儿，
听
音乐
听
音乐
听
乐
音乐，
音乐
怎么样
怎么样？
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 啊好
好，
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 啊咱们
咱们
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 听着音乐
听着音乐
着音乐
音乐音乐，
เอ่อแล้วก็聊聊天吧
聊聊天吧，
聊聊天，
聊聊天吧，
聊聊天吧
聊聊天。
聊聊天。
聊聊天吧。
โอเคนะคะ
聊聊天吧。
อ่ะที่เราซื้อแปลให้อันไหนไม่ทันมีไหมคะ
ไม่มี
ชมพู่有问题吗？
ชมพู่มีคำถามไหม
没有
ชมพู่没有星星มีคำถามไหม
ค่ะ
没有。
有问题没有ปันปันเนาะ
没有。
อ่ะฟุ๊กฟุ๊กครับ
没有。
โอเคจริงนะเด็กอัจฉริยะเนาะไม่มีคำถามเนี่ย
เด็กอัจฉริยะปีสอง
อ่ะ ต่อไปถ้าไม่มีคำถามเนี่ยเราจะถามบ้าง
อ่า
เปิดหนังสือหน้าแปดสิบแปด
ไม่
เปิดหนังสือหน้าแปดสิบแปดแล้วแปดแล้ว
ค่ะเดี๋ยวไปหาของแป๊บนึง
แปดสิบแปดดูข้อที่หนึ่งเจอยังคะข้อหนึ่ง
พอเจอแล้วครับ
จริงเจอยัง
เจอนานแล้วครับ
ใครยังไม่เจอถามปันปัน
เจอแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเราคือจะอ่านออกเสียงมันมีทั้งหมดสี่ข้อหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคะ
สามสี่
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราคือจะออกเสียงแล้ววงกลมคำที่เราคือออกเสียงโอเคนะ
เค
ครับ
อ่ะข้อหนึ่งเราคือจะออกเสียงคำว่าเฮ้ย
ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
แรกเลยเคย
อ่าวงกลมเลยวงกลมคำว่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เคย
เฮ้ย
เสร็จยังจริงๆเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ปันปัน
เสร็จแล้วครับ
อ่าข้อสองที่อาราถีข้อสองวงกลมคำว่าเจอเจอ
เจอ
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 ข้อสาม
เลียว
ไม่ทันบอกนะข้อสามเลี้ยว
เลี้ยว
เดียว
เลียว
เลี้ยว
เลียว
เลี้ยว
เดียว
เดียว
ข้อสองนี่อะไรนะคะ
ข้อสองเจอเจอ
เจอ
อืมข้อสามเลี้ยวข้อสี่เจเจ
เจีย
เจ
เจเจ
เจีย
เจ
เย
好了吗เสร็จหรือยังคะ
好了
เอา
好了。
โอเคตรวจนะตรวจนะเราจะเฉลยนะคะ เช็คดูซิใครถูกหมดบ้าง
ถูกด้วย
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
โอ้โหข้อแรกก็ถูกแล้วครับ โอ้โห
โอ้ของผมข้อแรกก็ถูกโอ้ปะโทษ
ข้อที่สองยิ่ง ไม่ถูกอีกครับ
<laughs> ชิงชิงถูกกี่ข้อลูก
ข้อสองข้อ ผม
เราชื่อ
ผม
สองข้อครับ
ค่ะข้อสามอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถามทีละคนนะชิงผิดข้อไหนชิงผิดข้อไหนครับ
เราชื่อคะ
สองสามครับแต่ผมตอนนี้ผมกลายเป็นถูกสี่ข้อแล้วครับเพราะผมกำลังลบแล้วแก้ครับ
ฮะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้องงเดี๋ยวก่อนชิงชิงเราซื้อสามชิงอีกครั้งเราซื้อเออชิงผิดข้อไหนผิดนะข้อผิดข้อไหน
ข้อสองสามครับ
ผิดสองกับสามโอเคชมพู่ผิดข้อไหน
เราชื่อคะ เออคือหนูไม่แน่ใจตรงนึงนะคะตรงข้อสามอะค่ะ
แล้วหนูวงเลยลูก
ตรงตัว R ข้างบนมันไม่มีสระไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่เราซื้อเขียนผิดเราซื้อเติมไปด้วยลบออก
โอเคงั้นหนูเขียนงั้นหนูถูกหมดเลยค่ะ
โอ้ชมพู่น่ารักที่สุดเลย อ่ะปันปันล่ะคะ
ถูกหมด
เฮ้ยจริงอ่ะ很好ฟุกล่ะครับ
ถูกหมดครับ
เย้ฟุกโอเคชิงเดี๋ยวแก้ตัวข้อต่อไปนะลูกเขาเขาถูกหมดเลยนะชิงแก้ตัวข้อต่อไปนะครับ
เย้
ไม่เป็นไรซิงเราเชื่อใจนาย
<laughs> มา
ข้อนี้ขอตื่นก่อนครับมังกรตื่นจากสุสานครับ
ต่อไป อันจริงอันจริง สุดท้ายแล้วต่อไปดูข้อสองเจอยัง เจอยัง
เจอเย้ว
โอเคเดี๋ยวหนูเขียนข้างๆข้างๆแถวนี้นะคะ เขียนคำที่เราซื้ออ่านให้ฟังมีทั้งหมดกี่ข้อลูกข้อสอง หนึ่ง一二三四五
五六七八
六七八ห้า
九
มีแปดข้อ อ่าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดข้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวหนูเขียนตรงที่ว่างๆนี่นะลูก อย่างเช่นข้อหนึ่งคำว่าอะไรสมมติว่าข้อหนึ่งเราซื้ออ่านคำว่าเคอหนูก็เขียนเคอลงไปอย่างเงี้ย
ผมเขียนเลขหนึ่งไว้บนเลขคอมได้ไหมครับ ผมขี้เกียจเขียน
ได้แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะงงตอนตรวจ
เอาไม่งงเลยครับ
อ่าโอเคแล้วแต่ไม่งั้นก็เขียนสมมติว่า เราจะพูดคำว่าเคอหนูก็เขียนเลขหนึ่งลงไปอย่างนี้ได้นะคะเข้าใจเนาะ
ครับ
โอเค ข้อหนึ่งพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้รีบครับผม
พร้อมแล้วครับ
โอเคต่อไปข้อหนึ่งข้อหนึ่งคำว่าเจีย
เจีย
เจีย
อ่าข้อหนึ่งเจีย
คำที่สาม
สองไม่ไม่ข้อหนึ่งเจียค่ะข้อหนึ่งอันนี้เอาใหม่นะตะกี้ตัวอย่างนะคะข้อหนึ่งเจียนะ
ครับ เป็นตัวที่สามนี่เอง
อ้าวเจียแล้ว
ข้อสอง มาเล่นเกมกันแล้วข้อสองตา
อะไรนะคะ
ข้อสอง
ตา
หา
เป็นคำสุดท้ายเลยนี่เอง
สา
โป๊กไม่ต้องบอกเพื่อนโป๊กไม่บอกเพื่อนนะครับ
พี่ฟุกอย่าไปบอกคนอื่นสิ
อ่าโอเคข้อสาม
ฟุกหาว่าต้องบอกเพื่อน
กั้น ข้อสามกั้น กั้น
กันโอ้
อ๋
กัน
ย
อ
ง่ายๆครับ
กั
ง่าย
ผิดหมดเลย
น
ข้อสี
ง่ายๆครับแต่ผิดห่มดเลยครับ
เออข้อสี่ข้อสี่
เอาพัดลมเจาะแสง
ข้อสี่เสี่ยง
เสียงบ้า
เสียง
เสี่ยง
เสียง
เสียง
อ๋อ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ต่อนะต่อได้ไหมคะต่อเลยได้ไหม
โอ้โอ้ ต่อได้เลย
ต่อเลยได้
ข้อห้าไท
ใช่
ใช่
ไทย
ให้
ไท
โอ้
กัว
ไทยกัวเหรินผมคือคน หัวไทยกัวเหริน
ไทยกัวเหรินเราเป็นคนไทย เหมยกัวเหรินเราเป็นอเมริกาคน
อืม
อเมริกาคน
จงกัวเหลินฟากัวเหลินอีกัวเหลิน
ยิงกัวเหริน
ต่อไปนะคะต่อไปเย่ ข้อหก
เย่
ยี่โอ้โห
เย่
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 โห
เย่เย่
เย่ เย่
เย่
เย้ได้เลิกเรียนแล้วเอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เย
เลิกเรียน้แล้ว
ถ้าเป็นแบบรัดดาก็เย้
เลิกเรียนแล้ว เย้
ต่อไป อันจริง เจิน เจิน
จน
เจ
เจิน
จน ต่อจากคำสุดท้าย
คำสุดท้ายเหอ เห
เอ
เอ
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 เออ
เออ
เขอ
คือ คือออก
ได้เต็มแน่นอน
เออ
ผมมั่นใจ
อืม เออ อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือใครเสร็จแล้วยกมือ เย
โอ้ยผมยกมือครับผมเสร็จแล้วโอเย่
่ ชมพู่เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ผมไม่ยกมือครับผมยกแขนและยกมือ
ขาลูกขา โอเคเฉลยเฉลย อ่ะกดดูสิ
ผมมาช้า
ถูกหมดเลยครับ
เออเก่งจังเลย
นี่ผมโชว์รูปให้
โอ๊ะ
หมด
ดู
ทู
เย่很好ดีมากเลย
นี่
เป็น
ผม
นักเรียน
งาน
ถูกหมด
เก่งมากค่ะ
เป็น
เลยครับ
โอ้ยมันไม่ตรงเลยอ่ะ
ผมถูกหมดเลยครับ
ชิงถูกหมดเหรอคะ
ถูกหมดสิครับ ผมตื่นแล้วครับผมไม่หลับแล้วครับมังกรตื่นครับ
ค่ะ ชมพู่ว่าไง
ถูกหมดเลยค่ะ
เย้ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เย้ เสียงตบมือเหรอ
โอเคนะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้อ่านนะคะดูหน้าเก้าสิบเอ็ดหน้านี้ลูก
เก้าสิบเอ็ด
เห็นไหมที่เป็นรูปภาพเยอะๆ
เออ เอออืม
อ่ะเราคือจะให้บอกคนละดูข้อหนึ่งนะเราคือเขาถามว่าข้างบนเขาถามว่า你干什么干什么แปลว่าอะไรนะคะ
干什么？
你干什么呢เธอเขาทำอะไรอยู่นะเขาทำอะไรอยู่นะ อันนี้เขาก็ตอบว่าทาขั้นชู ข้อไหนคะขั้นชูคือข้อไหนลูก
อืมท่าน
看书。
อ่ะ
ข้อข้อแรกค่ะ
อ่ะข้อแรกทาขั้นชูถูกต้อง นะคะ ชิง ชิงให้ข้อนี้เราซื้อให้ชิงข้อนี้เขากำลังกินข้าวอยู่ เขาทำอะไรกินข้าวพูดว่าไงนะคะ
ท
ปุ๊บ
吃
าได้ชื่อ
吃饭。
โอเคมาเดี๋ยวเขียนตรงนี้ลูก ข้อหนึ่งข้อสอง ข้อ ไม่เอา
ป้า
ข้อหนึ่งอยู่ตรงนี้ สอง สาม นี่ทำไง สี่นี่อ่ะ โอเคข้อหนึ่งให้ ชิงชิงคะชิงชิงบอกข้อหนึ่งว่าเขาทำอะไรเขากินข้าวทำอะไรนะคะเขากินข้าวอ่ะทาเลยนะคะ
吃饭。他吃饭。
อ่าทาเขียนพินอินไปด้วย ชื่อ ฟันนี่ทาชื่อฟัน แปลว่าอะไรชิ้งชิงแปลว่าอะไรลูก
เย เขากำลังกิน
ตา
เขากินข้าว
ข้าว
เออเขากินข้าวหรือเขาทานข้าวนะคะ
ทาชื่อ
ข้อสองเราคือให้ชมพู่ค่ะ
ได้
พู่
ค่ะ
อ่าชมพู่เอาข้อสองไปลูก ทำอะไรอะคะ
เออ
ข้อสามเป็น
เขาดูทีวี
ทำไมคะ
ข้อสามเป็น
ดูทีวีที่เขียนยังไงอะคะ
ปัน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 เอาข้อสามไปข้อสี่ให้ฟุกอ่าเตรียมเลย
ข้อสี่นี่คืออะไรเด็กนอนแล้ว
เอ
หรือว่าเด็กนอนอยู่
อคือว่า
นอนนอนหลับ นอนหลับพอละนะ
นอนหลับอย่างเดียวนะ
ครับผม
เราซื้อครับทิ้งอะไรนะทิ้งที่ฟังเพลงอะไรนะทิ้ง
เราชื่อขา ทีวีอะไรอะ
ทีวีเตียนชื่
เปลี่ยนชื่อ
ทา อะไรคะเป็นทาผู้หญิงหรือทาผู้ชาย
ดูทีวีอะคะ
อ่ะมาช่วยกันมาเขาเป็นทาผู้หญิงหรือทาผู้ชายคนนี้
พาผู้
ทาผู้ชาย
พาผู้หญิงค่ะ
อ่าที่ดูทีวีอยู่นะ
เอาเหรออ๋อทาผู้หญิง
ทาผู้หญิงต้องใช้อ่าเออ
สับสนทางเพศ
ทาทาดูพูดว่า
他吃了，他吃了。
เขาดูทีวีชมพู่ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ทา ข้านเตี้ยน
หาค่าเตี้ยนชื่อ
อ่า很好ดีมาก
他的电视。
ข้อสามปันปัน ทำไมลูก ปันปัน
อ่าทิ้ง
อ้าววอได้ค่ะ วอทิ้งเลยคะอินอะไร
我听我听เขาเรียกว่าอะไรนะ
อินอะไร
ยิน
乐
乐音我听
อ่ะ我听音乐很好ข้อสี่ฟุกคะ
音乐
睡觉
ใครใครชื่อเจ้าใครชื่อเจ้า
我睡觉ก็ได้
我
อ๋อเป็นเบบีใช่ไหม วอ
ใช่
เบบี
ช่วย เจ้า
Baby
งั้นเปลี่ยนเป็นซิงช่วยเจียวก็ได้ครับ
ได้
แฮ
ชิงช่วยเจ้าอ่าชิงช่วยเจ้าอยู่เหรอ
ม
นะ นะคะโอเคต่อไป ขอคนที่รับผิดชอบข้อไหนอ่านข้อนั้นแล้วก็แปลให้หนูฟังอีกรอบหนึ่ง
อูลาลา
ชิงอ่านข้อหนึ่งแล้วก็แปลหน่อยค่ะ
他吃饭เขาทานข้าว
แปลว่า
เขา
很好ดีมาก ชมพู่หลก ชมพู่หลก อ่ะอ่ะชมพู่ข้อสองอ่านแล้วก็แปลอีกรอบหนึ่ง
คะ เอ่อ
他
เขาผู้หญิงดูโทรทัศน์
อ๋อไม่ใช่นี่
อ่านลองอ่านภาษาจีนให้เราฟังหนึ่งรอบค่ะ
ทาค่าเตี้ยนชื่อ
很好ข้อสาม
我听音乐
新市民，
乐ใช่ไหมครับ
新市民。
อ่ะ อ่านอ่านตามหลักสูตร
我听อุ้ย
เอ๊ะ
新
音乐
我听音乐
市民。
เราชื่อคะเราชื่อเห็นหนูมองกลับด้านหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะมันกลับด้านลูกแต่ไม่เป็นไร
มันเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะคะหนูคือเห็นหนูอยู่เห็นความงดงามของหนูอยู่
เออ
นะอ่ะปัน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 พูดตามหนูอีกรอบวอทิงอินเย่
我听音乐
วอทีอีเนี่ย
ต่อไปข้อสี่โฟครับอีกรอบนึง
ซิงช่วยเจียว
หัวล่าง อะซิง睡觉ซิง睡觉ซิงชอบ睡觉ใช่ไหม
ฟลุกช่วยเจ้า
ค่ะ
ได้ดูขอเปลี่ยนโจทย์ได้ไหมอ่ะ
อ้าว นักเรียนเอาไปดัดแปลงได้ดีมากนะคะนักเรียนเอาไปดัดแปลงได้ดีมากบอกว่าฟุกกำลังฟังเพลงอยู่พูดว่าไงชิง
ไม่ทันแล้ว
ไอ
ถ้าทิ้งถึงเรานะเมื่อกี้
ฟลุกจิ
เราชื่อ
กินเอ
มันปัน่ค่าเตียนชื่อ
อ
เออปันปันฟันเตียนชื่อนะคะดีมากดีมาก
ถ้าปันปันเข้าส้วมจะเรียกว่าอะไรนะครับ
ปัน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 ดูนะปันปันจิ้นเข้านะคะจิ้นเช่อสัว เชื่อตัวนี้
โอ้ยอยากจะร้องไห้
อาบาจิน
อ่า
อาบาจินชอบตัว
ปันปัน เออปันปันจิ้นเช่อสัวเช่อสัวแปลว่าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
แบบนี้จำได้เร็วเลย
ถ้ามันปันอึล่ะครับ ถ้ามันปันอึล่ะครับ
โอ๊ยไม่เอาได้ไหมอ่ะไม่เอาคำนี้ได้ไหมอ่ะไม่
จับ
เอ้ยเรา
เอาไม่อยาก
เลย
ซื้ออย่าเขียนเราซื้ออย่าเขียนเชื่อผมมันจะดีต่อลูกหลานครับ
ไม่อยากบอก <laughs> โอเคเราคือไม่เขียนค่ะ
เขียนโลดเขียนเลย
คือไม่ทำร้ายนักเรียนนะคะ
งั้นอึธรรมดาก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี
งั้นผมไม่ใช้ Google ก็ได้
โอเคนะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะคะในวันนี้มีคำถามอะไรไหมลูก
再见。
ไม่ยอม
โอ้
ไม่มีครับหวยอยู่
ใครจะไล่เราคือแล้วอะ
เร็วเกิน
再见，老师。